มามามาแบบพี่น้อง ส้ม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 แซ่บเสยสูว้าว ไข่สองห่อแล้วนะค่ะมื้อนี้หิวข้าวหนึ่งข้าวเหนียวมาฮ้อน ลงมาสวยค่ะ ลงมาแม่น้ำเพีย น้ำแกงพี่น้อง น้ำแกงบ่เหมือนจ้าเทือปีนี่ค่ะ หนึ่งห่อ300 กรัมพี่น้องมึงดูเนี่ย พี่น้องเบิ้ง เบิ้งแบบพริกบัดเนี่ยค่ะ มาค่ะบัดเนี่ย สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง พกข้าวเหนียวมา ก่อนอื่นนะคะสาวเฉิมพาพี่น้องมากินนี่เป็นส้มปลานะคะ เป็นส้มปลาส้มปลาแผ่นค่ะ เป็นส้มปลาฟัก จากช่องแซ่บ เพจแซ่บเสยสูหรือว่าพี่น้องคุ้นกันอยู่แล้วเนาะค่ะเพราะว่าเล่นอยู่น้ำกันเนี่ยค่ะ พี่น้องเพจพี่หนุ่ยค่ะช่องแซ่บเสยสูแล้วคนคิดค้นสูตรส้มปลาขึ้นมาเนี่ยพี่น้องแซ่บอีหลีค่ะสาวเฉิมกันเลยว่า นำมากินกับพี่น้องกันนะ เนี่ยเสื้อสีได้เด้อนี่เด้อเสื้อสีได้คิว วันนี้เสื้อสีได้คิว เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเทื่อนึงเฮ็ดเป็นล็อตเป็นล็อตเนาะค่ะ เบิ่งความดึงๆพี่น้อง เนื้อปลา มันเป็นเนื้อปลาตองผสมปลาเจ แซ่บมาก ต้องกินกับพริก บรรยากาศดีดีพี่น้อง ช่วงบ่ายๆ แต่ว่ามือมามือสองมือมานี่พายุเข้า หาน้ำจำกัน แซ่บมากเลย ไปหาลุงบำแล้วล่ะ ห่อหนึ่งของเรา300กรัม 350แล้วสมลืม คุณว่าราคา หอมฮะ ตามมาว่าฝนสิเสาสนามปื้อไม่อีกละ
ไม่อีกอะ
พังหันสียังแจ้ง พี่น้อง ว่ากับว่าเหรอ ที่กินกับข้าว หรือสิน้ำไปแก้ม แซ่บขนาดค่ะ มันเป็นปูมันมาตามมันบัม
รอคอคน
บ้า บามเบิ้งอันกินซ้อนนั่นน่ะเธอก็ได้
ตรงนี้ เอาเบี้ยวมาแล้วนะ
โอ้ป้าเบี้ยววันนี้บัง แซ่บค่ะ
ดูนี่สิ
อ่ะ พี่น้องเบิ้งความไม่อย่างนี้ พี่น้องเบิ้ง สี่ก็จนจะบ่ออก ปุ่นนะ ลอง สมเป็นเฮ็ดได้เนาะ เออ มากจำน้ำนะ น้ำนัวแซ่บ
อยู่แค่นั้น เขาเบี้ยวใส่เบ็ดเหรอ
เขาแบบบอมมันดูเลยบอม
เหรอ รูปูครับรูปูอย่าเอาไปแหย่นะ
ไม่รู้ใหญ่เลยอ่ะ
ใช่รูปูรูปูนี่ตรงนี้นะ ก่อนดูอาทิตย์ดูได้
บอกลุงบ่ามน้องยกดูด่าได้บ้าป่า
ดูนะเราเชียร์นะ เราเชียร์นะ
ลงมายกป่า กลางสะดุ้งไปเพื่อละกระว่าสีคำนะ ป่าก็จะเหือก เผ็ด อันว่าเผ็ดกับว่าคิดอยาก ว่าหาเนี้ยแต่มาสู้พี่น้องกิน สะสมกับหาหาพี่น้องเป็นผสมเนี่ย หาสูตร หาวิธีเฮ็ด เพราะเห็นเต็มอยู่ค่ะทั่วท้องตลาดแต่ว่าแต่ละคนไม่คือกัน หลังเจ้าครับพี่น้องไปซื้อพี่น้องจะเห็นแดงๆ เป็นส้มปลาแผ่น สีออกแดงๆ อันละ เจ้าของพี่หนุ่ยนะ หนูวะ หนูว่าบะเข็มกลมกล่อม
ลงไม่ได้อ่ะ คือใบไม้ล่ะใบไม้อยู่นู่น
แซ่บ
ไม่มีใครบอก
กินแต่ละเทือบ่แม่นย่านอย่างนี้เนี่ย ย่านแต่เพิ่นผลิตบ่ทันพี่น้องขา ที่ดีเด้ เนี่ย ให้บ้านเราส่งกับสร้างว่างหลาย ราคาแพ็คแค่79 บาท แพ็คละ79 บาทพี่น้อง บ่มันเป็นฝนไงบ่บัดเนี่ย
ฝนใหญ่มาละ
คือปอกแบบนึง มันคนบ้านซื้อเดี๋ยวนึงนี่นะ
มันเสียงไฟตารถปะ
ตาไหนเห็นไหม
อืม
ฉันไม่อยู่อ่ะ ฉันไม่อยู่อ่ะ
ฮะ ปูบนมาตามร้าน พี่น้อง สนใจก็ทักเข้าไปในเพจแล้วค่ะ แซ่บสวยสู มึงอะ ก็สิได้ตอนบ่ทอกันนะพี่น้องนะเวลาเพิ่นไปสั่งมันอาจจะบ่ทอกันเด้ ตอนสั่นตอนยาว แต่ว่าน้ำหนักน่ะทอกันแล้วก็ส้มน่ะตัวเดียวกันอยู่ในถาดเดียวกัน ไปหอดพี่น้องนี่สมพอดีสมมา อีหลี พอละ เข้ากันห้อมไปหนึ่ง
ไปกลับบ้านไปดึกแล้ว ไป ตกฝนตกมาแล้วขึ้นมาแล้วไปรีบกลับนะ
ฝนใหญ่มาที่ไหนล่ะ
ไม่ตื่นมา
เมื่อบ้านแล้วฝนใหญ่มา จับ ที่อ้วน
ข้าวเหนียวหนูกินไม่หมดเลย
หิวข้าวเลย หิวข้าวเลยข้าวเหนียวไม่ลืมเลย
<laughs> ว่าจะแวะซื้อเขาเพิ่นน้ำได้
บ่เอาข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเจ้า
ทำไมไข่ดาว
สองขอมือแล้ว
ไข่เจียวนะไข่ดาว ไข่ดาว สองอันก็พอ
สองขอมือแล้วหุงเขานั่นน่ะ
มา
ฝนตกอีหลีตัวล่ะ
เอาพรุ่งนี้มาเจอไหม
พี่น้องนี่แหละเด้อค่ะสำหรับผู้ใดที่สนใจ FC ของสาวเฉิม สนใจกะ ทักเข้าไปได้ที่เพจ แซ่บเสยสูเนาะค่ะเพิ่นขายอยู่เนี่ยค่ะพี่หนุ่ยที่ว่ามาเล่นน้ำกันดูๆนี่แหละ พี่สาวเพิ่น เปิดตลาดใหม่ กำลังดังละกะแต่ว่าปริมาณที่ว่าเพิ่นจำนวนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดเป็นรอบเป็นรอบเนาะค่ะเพราะว่า เวลาพี่น้องสั่งเข้าไปหลายจังซี่กะเราสิกำหนดให้ดอกค่ะแต่ว่าก็บ่โดน พี่น้องท่านใด อิ่มแล้วนะ ทั้งอิ่มทั้งเผ็ด พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากได้เนี่ยค่ะ ส้มปลาเนื้อเด้งๆเนาะค่ะพี่น้อง เนื้อเด้งๆใสๆเป็นแบบว่าส้มปลาแซ่บ ไม่มีสารกันบูดบ่มีผงปลาบ่มีผงแหนมผงส้มหยังคั่น เนี่ยค่ะเป็นเนื้อปลาตองกายกับปลาจีนเนาะค่ะเนี่ยพี่น้อง ตัวนี้แน่นดีแล้วก็แซ่บกินกับพริกสดพี่น้องบ่มักกินดิบก็เอาไปทอดไปปิ้งหรือว่าเอาไปเฮ็ดเมนูผัดใส่ไข่ผัดใส่หยังเสียค่ะนั่นล่ะก็แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะค่ะถ้าเข้าไปได้ที่เพจแซ่บเสยสูค่ะ หรือว่าใต้คอมเมนต์นี่สาวเสริมกสิวางไว้ให้เนาะพี่น้อง พายุกสิมาเบิ้งสาวเสริมสิได้ตึกสะดุ้งบ่มื้อเนี่ยค่ะท่านใดก็ฝากเป็นกำลังใจสาวเสริม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ